ชวนมาไหว้พระสามพระอารามหลวงกรุงเทพมหานครในวันมาฆบูชากันค่ะ ซึ่งทั้งสามพระอารามหลวงนี้มีการจัดให้พุทธศาสนิกชนในเวียนเทียนในวันมาฆบูชาอีกด้วย เริ่มกันที่วัดสระเกศราชวรมหาวิหารหรือภูเขาทอง เป็นวัดที่มีมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา ต่อมารัชกาลที่หนึ่งทรงโปรดเกล้าให้ปฏิสังขรณ์และขุดคลองรอบพระอาราม และพระราชทานนามใหม่ว่าวัดสระเกศ สิ่งสำคัญของวัดสระเกศคือสุวรรณบรรพตหรือเจดีย์ภูเขาทอง สร้างในสมัยรัชกาลที่สาม บนยอดเป็นที่ตั้งพระเจดีย์ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุได้รับมาจากประเทศอินเดีย ขุดจากเนินพระเจดีย์เก่าในเมืองกบิลพัสดุ์ถือเป็นปูชนียสถานและสัญลักษณ์ที่อยู่คู่วัดสระเกศ และยังถือเป็นสะดือเมืองของกรุงเทพและสะดือของประเทศอีกด้วย วัดที่สอง วัดสุทัศน์เทพวรารามราชวรมหาวิหารหรือวัดสุทัศน์ สร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่หนึ่ง พระวิหารเป็นที่ประดิษฐานพระศรีสักยมุนีหรือพระโต พระพุทธรูปที่สร้างขึ้นในสมัยราชวงศ์พระร่วงของสุโขทัย อัญเชิญมาจากพระวิหารหลวงวัดมหาธาตุจังหวัดสุโขทัย พระอุโบสถของวัดสุทัศน์สร้างสมัยรัชกาลที่สาม จัดเป็นพระอุโบสถที่ยาวที่สุดในประเทศ ภายในประดิษฐานพระพุทธตรีโลกเชษฐ์ พระพุทธรูปปางมารวิชัย เป็นพระประธานในพระอุโบสถ วัดที่สาม วัดบวรนิเวศวิหารราชวรวิหาร สร้างในสมัยรัชกาลที่สาม เป็นที่ประทับของพระมหากษัตริย์ราชวงศ์จักรี เมื่อครั้งทรงผนวชหลายพระองค์ รวมถึงเคยเป็นที่ประทับของสมเด็จพระสังฆราชถึงสี่พระองค์ ภายในพระอุโบสถประดิษฐานพระประธานสององค์คือ พระพุทธชินสีห์และพระสุวรรณเขต และที่วัดนี้ยังมีพระเจดีย์ทองด้านบนประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุ ในวันมาฆบูชานี้ขอเชิญชวนทุกท่านร่วมพิธีเวียนเทียนเพื่อแสดงความเคารพและระลึกถึงคุณพระรัตนตรัย โดยสามารถเดินทางมายังพระอารามหลวงทั้งสามนี้ได้ตามนี้เลยค่ะ